สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ pia nuch อยู่ที่เมืองซินเวอร์ตันนะคะ ซึ่งอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์แล้วค่ะ เป็นชายแดนระหว่าง รัฐนิวเซาท์เวลส์กับเซาท์ออสเตรเลียค่ะ ค่ะ ใครผ่านมาเมืองนี้จะต้องแวะเข้ามาดูค่ะ เมืองนี้ซินเวอร์ตันนะคะ มีชื่อเสียงในการทำเหมือง เงินค่ะ มีเงินอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีเหมืองตะกั่วค่ะ แต่ที่ pia nuch จะพาไปดูนี่ก็คือเขาจะมี โรงภาพยนตร์จำลอง เขาจะเขามาถ่ายทำหนังที่นี่ค่ะ เรื่อง Matrix Matrix สอง นะคะ เขามีการสร้างโบสถ์และก็สถานที่มีร้านอาหารด้วย เขาก็ยังรักษาสภาพอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวลุงเปียจะพาเราวนรอบเมืองก่อนนะคะ แล้วจะเข้าไปดูที่เขาสร้างโบสถ์จำลอง มีรถสมัยที่เขาแสดงหนังยังอยู่เลยนะคะ เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ค่ะ นี่มีร้านคาวบอย โอ้โห คนเยอะเลย นี่นี่ร้านคาวบอย โอ้ว้าวว้าวว้าว
มันก็ได้เงินดิ
นี่ดูร้านคาวบอยร้านนี้เนาะ กลางวันเขาก็จะมีเพลง
เนี่ย
มีมีดนตรีด้วย นี่ไงอ๋อ คาวบอยซินเวอร์ตันเนี่ย hotel เนี่ย โอ้ มีร้านที่เปิดใหม่อีกหนึ่งร้านซินเวอร์ตันเบเกอรี่ โอ้ อ่าได้เปียพาวนรอบมันโรนี่ไง
ตอนนั้นโควิด
ใช่ เมื่อสองปีที่แล้วเรามาปิดเงียบหมด เพราะว่าโควิด ทำให้เรา ไม่ได้เที่ยวดูนี่ข้าวของเก่าๆ
เลยถ่ายให้ ถ่ายทำให้ใครดูไม่ได้
นี่เห็นไหม
นั่นน่ะถ่าย อย่างนั้น
เดี๋ยวจะพาเข้าชมในพิพิธภัณฑ์นะคะ ขอเปลี่ยนเรื่องชื่อหนังนะคะ
ไม่ใช่
Mad Max สอง ค่ะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ เขาจะมีรถตั้งแต่สมัยที่เขา นี่หนึ่งคันหนึ่งคันเล่นเรื่อง Mad Max สอง ลุงเปียพาลุยนะคะคาวบอยเปียวันนี้ พาลุยค่ะ Mad Max สอง Hotel นี่แหละค่ะ countryside เลย country จริง ๆ
ซ้ายมือก็ยังมีที่ไปอยู่นะแต่ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอันนี้เนาะชายแดนเลยชายแดนนิวเซาท์เวลส์ใครจะมา
นี่เราสามเที่ยวแล้ว
มีแต่เรามาสามเที่ยวแล้ว
นักท่องเที่ยวเนาะ
ไม่มีอะไรทำ
อืมลากกันไปลากกันมา
คน คนมีกระตังไงไม่ต้องทำอะไรมีเงินมาเที่ยว
โอ้โห ดูนะ
เที่ยวจริงๆ
บริเวณนี้เนาะ Mad Max สองที่ยิงกันนะเนาะมีตัวนั้นตัวนี้
ทะลุนี้ได้
ได้ทะลุได้ค่ะ
ไป
ขับรถชนกันอยู่บนนี้
บริเวณ ใช่เนี่ยบนเนี่ยเนินเนี่ย
ใช่ที่ในหนัง
เออเข้าใจเลยหาเนินเนาะ
เห็นใช่ เข้าใจหา location เหมือนนะ
คนที่ไม่ไม่เคยได้มาก็
ดูค่ะ
ดูช่องนี้แหละ
โอ้โห
pia nuch ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงเปียป้านุชนะคะ
ถ้าไม่กดเดี๋ยวมือเป็นห้อยเอาบอกแค่ก่อน
ง่อย ลุงเปียบอกแล้วถ้าใครไม่กดมือเป็นง่อยนะคะ
คนเยอะจริงๆอันเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเราไปแวะคาเฟ่ข้างด้านหน้าค่ะ
ใช่